สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อีฟก็จะมาจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ ต้อนรับเปิดเทอมค่ะ พรุ่งนี้อีฟก็เปิดเทอมแล้วนะ ที่ได้ทำคลิป ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนมาแล้วนะคะ อีฟก็จะมาจัดใส่กระเป๋ากันค่ะ ดีใจมากเลย พรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้ว ก็มีของมากมายเลยนะคะ อีฟก็ไปซื้อมาครบแล้วนะคะ อาจจะขาดนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ไปซื้อมาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย นี่นะคะทุกคนก็คือของที่อีฟนะคะ ซื้อมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านักเรียนอันเก่านะคะ ก็มันยังไม่ขาดนะ ก็ยังไม่ซื้อใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์การเรียนอีฟจะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น รองเท้านักเรียนค่ะ ก็อันเก่าก็มันก็ขาดแล้วนะคะ ใส่ไม่ได้แล้วมันคับด้วยนะ อีฟก็เลยซื้อใหม่นะคะ น่ารักมากเลย นี่อันใหม่เอี่ยมเลย ใส่วิ้งวิ้ง อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสีค่ะ ก็คือสีอีฟนะคะ มันก็สั้นหมดแล้วนะคะ ก็เลยซื้อมาใหม่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นไม้โปรนะคะ เอาไว้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็เอาไว้วัดนะ นี่นะ ก็น่ารักมากๆเลยเป็นลายหมี โอเค ต่อไปก็จะเป็นสมุดนะคะ เออบางคนอาจจะซื้อเป็นแพ็คนะ แต่อีฟซื้อนิดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าคุณครูจะสั่งอยู่นะคะ ให้ใช้แบบไหนนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกปากกาดินสอต่างๆนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นกาวแท่งนะคะ ก็มีปากกาเออเอาไว้ เออตีขอบแบบ เออร่างขอบนะคะ เวลาเราวาดรูปนะ แล้วก็มีปากกาแดงค่ะ ปากกาน้ำเงิน แล้วก็มีลิขิต โอ้โห ลิขิตตาโบด้วย โอเค แล้วก็ นี่ค่ะกระเป๋าดินสอของเราเป็นรูป เออ ตัวนี้นะคะ ตัวสีเหลือง แล้วก็ ลายเหมือนกันเลยค่ะ เป็นกระเป๋าใส่มือถือนะคะ อีฟก็เอาไว้คล้องไปโรงเรียนนะคะ เวลา ใส่ไว้จะได้ไม่หายนะคะ เดี๋ยวอีฟก็จะมาจัดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเอาไว้ตรงไหนบ้าง ไปไปจัดกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อีฟก็จะมาจัดอุปกรณ์การเรียนทั้งหมดใส่ลงไปในกระเป๋าใบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือของเดิมนะคะ ก็จะมีเป็นไม้บรรทัด มี ปากเออดินสอค่ะ ดินสอสีแท่งเลย แล้วก็มีกบเหลาดินสอนะคะ อันนี้ก็คืออันเก่านะ แล้วก็มี สเตปเปิลค่ะ สเตปเปิลน้องหมี สีแดง เดี๋ยวอีฟจะมาจัดของใหม่กันนะคะ ก็คือ กระเป๋าใบนี้นะคะ ก็ยังมันยังไม่เก่านะ อีฟก็ใช้อยู่ มาจัดกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สมุดนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยช่องนี้ นี่นะคะ สมุดของเราใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็พวกที่เป็นเอ่อปากกาดินสอนะคะ อีฟก็จะใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ ในกระเป๋าดินสอของเราที่เราซื้อมาใหม่นะคะ ในอันนี้ก็จะเป็นลูกแม็กนะ แล้วก็มีของเยอะแยะ โอเค นี่นะคะ อีฟก็จะใส่ลงไปเลย อันนี้ก็คือปากกานะคะ นี่ปากกาดำ ปากกาแดง ปากกาน้ำเงิน ใส่ลงไปเลย ก็มีกาวแท่งค่ะ นี่ลิขิต นี่นะคะ ก็ปิดกระเป๋าค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็มีไม้โปรค่ะ เอาไว้ใช้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะทุกคน ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตรงนี้เลย ใส่ไปตรงนี้เลย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสีของเรานะคะทุกคน นี่ สีของเรานะ ก็ยี่สิบสี่สีนะ ก็เก็บไว้ในกระเป๋าช่องไหนดีนะ นี่ไงช่องเล็กๆ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะก็คือเป็นกระเป๋าใส่มือถือนะคะ อีฟก็จะมาใส่มือถือเนาะ ก็เพื่อนๆก็สามารถติดตามคลิปอีฟได้นะคะ ก็พรุ่งนี้อีฟก็จะทำคลิปก่อนไปโรงเรียนนะคะ ว่าอีฟจะทำอะไรบ้างก่อนไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามนะคะ เดี๋ยวเราก็จัดเสร็จแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็คือรองเท้าใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวอีฟมาปิดกระเป๋าก่อนนะ เดี๋ยวต้องรีวิวตรงนี้ก่อน ไม่มีอะไรหรอก มีแต่ไม้โปรอันเดิม อันนี้ก็อันเดิมนะคะ ทุกคนก็ปิดไว้ โอเคปิดไว้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ถือแบบแข็งแรงมากเลยนะ ก็ปิดรูดซิปค่ะ รูดซิปพร้อมไปโรงเรียนเลยจ้ะ อันนี้ก็คือสามารถปิดตรงนี้ได้ด้วยนะ ความปลอดภัยนะคะ นี่ ปิดเลย โอเค
เสร็จ
นี่นะคะทุกคนก็จัดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมไปโรงเรียนค่ะ นี่นะคะทุกคน เย้เราก็จัดกระเป๋านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ พร้อมไปโรงเรียนลุย วันนี้อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Eve The Star ด้วยนะคะ ติดตามข้างใต้คลิปสีแดงนี้เลยนะคะคำว่าติดตามข้างล่างเลยสำหรับคลิปวันนี้นะคะ อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อีฟด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ อีฟจะทำคลิปก่อนไปโรงเรียนด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย